มา
มันคือโออิชิพี่
กูไอ้ชี้
เออเอาแนะนำมึงก่อนก็ได้ครับผมเด็กสวัสดีมีเจ็บริว
สวัสดีครับ ผมชื่อนายดุลกูลนะครับแค่นั้น
ผมชื่อแชมป์จุดใสนะครับ สวัสดีครับ มาวันนี้ก็จะมาทำ
ใช่พี่บอก
เออกูว่าไม่ได้ถามจริง
วันนี้จะมาทำผัดกะเพรานะครับผัดกะเพราก็จะไม่ดูวัตถุดิบ วัตถุดิบ
วัด
มีน้ำมันนะครับ
วัตถุดิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันผิดครับอันนี้ครับ
โคตรเรียวโคตรเรียว
นี่น้ำมันนะครับ น้ำเปล่ามาทำไมเนี่ย แล้วก็มีใบกะเพราครับ นี่เหี่ยวมาแล้วหมดนั่งคุย เงียบจังวะ พูดหน่อยดีน้ำมัน
อ่ะแล้วมัน
น้ำมันใช่ โออิชิ แล้วก็เสียงตกใจตีนที่ไปต้องถอยนางลมตาป้านะครับ แล้วก็
ปลาไม่ใช่ปลาไปแล้วปลา
พริกไทยป่น
เออ
แล้วก็มีพริก พริกใช่พริก
เออ
อยากเห็นชัดๆก็เอาไปดู ก็กระเทียมลำบากที่ต้องลุกๆนั่งๆแล้วก็อะไรนี่ติ้วขาว
เออ ตะวันดำ
มันเหมือนบัวขาวบัวดำอะก็มีน้ำตาล
เรือ น้ำตาลน้ำตาลทราย
ใช่เป็นกัญชาปะ
แล้วก็หมู
เออหมู
แต่ว่าอยู่ตู้เย็น
หมูอยู่ตู้เย็นเพราะถ้าเอามาตอนนี้แมลงวันตอมเนี่ย ใช่ เงียบกันหมดเลยไอ้เหี้ยไม่มีใครตอบโต้อะไรเลย
เหี้ยจริงจริง
มาก่อนอื่นเลย ยกมาต้องยกกลับ มานั่งเล่นเปล่าๆมากล้องเห็นในนี่ปะไม่เป็นไรช่างมัน
โอ้ย
เห็นอันนี้ปะเห็นใบกะเพราไหม
เห็นเห็น
ก่อนอื่นก็ต้องเด็ดใบกะเพราก่อน ถ้าไม่เด็ดมันก็เฮ้ยกินไม่ได้ กินก้านเหรอ กินก้านก็ได้ไม่ต้องเด็ด
จริงได้ด้วย
อืม เด็ด มาช่วยหน่อยดิ
เอ้า
มาช่วยทำมาหากินหน่อย ช่วยกูมึงก็เด็ดอันนี้ดิ
เกรงใจ
ไอ้ยัยนั่งทำไมอ่ะเอามึงเข้ามา
มันเราทำเบียวจังวะ
หืม
ทำแบบเบียวจริงๆอะ
เฮ้ยมันต้องเลียวเว้ยเราจะปลอมไม่ได้
คิดจะผ่านไหม
มึงไม่ได้กดอัดไว้ไม่ใช่เหรอ
ร้อยเต็มร้อยเอ้า
กูหยอกเล่น
ไอ้เหี้ยนี่กูตบเลยแต่กูเด็ดไปตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ยเรียวไลท์เรียวไลท์คุกกิ้งไม่ใช่เรียวไลท์ไหมครับ
ฮะคุกกี้
ไม่ใช่เรืออะไรธรรมดานะเดียวลายด้วย
เรียวไลท์เรียวไลท์อ๋อกินไหม
โอเคครับเอาก็ใช้ส่วนนี้อะเออเนี่ยส่วนที่เราใช้
จบแล้วไอ้เหี้ยผัดกะเพราสูตรไหนวะยืนดูทำเหี้ยเด็ดดิยืนดูทำไม
อาอาทีมงาน
การหายใจเพื่อน
อาทีมงานช่วยทีมงานช่วย
ไอ้มึงถอยกล้องให้มันเห็นสองคนนี้ถอยกล้องไม่เห็นสองคนนะเซตกล้องให้มันเห็นสองคนนะ
กูต้องเอากล้องขึ้นใช่ไหม
ใช่เอากล้องขึ้น มึงหมุนก่อน เยอะทำเองเนี่ย
สงสารตาม
หืม
พอยังไหม
ไม่พอเดี๋ยวมันหด
เอาเยอะปะ
หดฮะ
เอาเยอะปะ
ใช้ได้เลยต้องใช้ได้เลย
หมดนี้นะ
หมดแล้วก็ได้ เออเปลืองไหนๆก็เอามาละนั่งอะไรนะเขาจะได้เห็นหน้าเราแล้วก็หาคนอื่นทำอีก ต้องแนะนำชื่อด้วยไหมชาญวิทย์สุขใสสวัสดีครับ
เอ้ยตอนแนะนำชื่อก็ค่อยก่อนก็ได้ เอ้ยค่อยทำใหม่ก็ได้แนะนำชื่ออะ
เดี๋ยวอะไรดี
ไม่มันเราไม่ทำกับแผนกด้วยไงประเด็น
ว่าแผนกอิเล็กครับ นั่นแหละ
ใจเย็นอันนั้นอันนั้นเขาทำแยกก็ได้
นี่มันอัดเสียงได้ไหม
นะ
แล้วต้องไปฟังเสียงทีหลังเหรอ
อ่ะในกล้องมึงเลยง่ายดี
มันเป็นการเดียวใหม่นะ
เดียวร้ายไง
เดี๋ยวเวลาให้จริงมั้ยคือไม่มีความแบบไม่มีการเตรียมอะไรเลย
เออ ไม่ไม่ setting เลย
ยอด
แล้วนี่พวกมึงก็เด็ดไปเรื่อยๆ
ความจริง
แล้วพวกมึงก็เด็ดไปเรื่อยๆนะ แล้วพวกมึงไม่
อืม
พวกมึงต้องมีไอ้นี่บ้างเนี่ย
อะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ
เร่งคลิปอะ
หืม
มึงจะต่อไปแล้วก็
ก็ตัดเอาดิ
ครับ
เออ ตัดเอาก็ได้
ครับขอขอโทษครับผมผิดเองครับ
ไหวเอ้ย
มึงอย่าควายไอ้สัส
นักตัดคลิปอะไรวะ
แล้วมึงเสียเหี้ยอะไรล่ะ
แม่งใส่ได้แค่แสงวูบวับวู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 บ
แล้วมึงเป็นครัวอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ยเออ โย โย
เดี๋ยวเสร็จตอนนี้มันดังอะ
เออ น้องพี่ต้องตัดคลิปถ้าผมลูกบอลกระเด็นเข้ากล้องอยู่นะ
อาจจะฟาดพื้นนี้ก็ได้นะแบบแตกทันทีเลยนะ
โป๊ะแล้วไม่มีกล้องกันเลนด้วยฮะฟิล์มกันเลน
ก็กัน
กล้องกันเลนอะไรวะ
เป็นกล้องเดี๋ยวมากันเลยทีนึงคุ้มไหมวะเนี่ยคุ้มเหรอกล้องไปกันเลย
น้องน้องน้องอยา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 เล่นตัวอื่นได้ไหม
พี่ขอลองนะพี่นอนนอนก็ได้น้อง
ได้อะ เออ เดี๋ยวมันโดนกล้องโดนของโดนข้าวโดนข้าว
ตอนนี้พี่ยืนร้องอยู่ตัวตามตามทีนึงคิดว่าจะผ่านไหม
ถามตอนนี้เลยเหรอมันก็เป็นคำตอบที่ตอบยากอยู่นะ ไม่เป็นคำถามที่ตอบยาก
อ่ะโอเคเสร็จแล้วเนี่ยคือประดิษฐ์ที่ใช้
ใส่ไปเลยไป
เอ้ย
เฮ้ยผมใบนี้ด้วยไหมมันสนใจด้วย
เออเอาเลย
อย่า
เฮ้ยน่าสนใจนะ
อย่า
เอาดิ
น่าสนใจใช่ไหมเอ้ยไม่มีคนสนใจอ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมนี่เอาไปทำอะไร
แล้วก็ใช้ไอ้นี่กันไป
ติดคอตายเลยเอาไปทิ้ง
กระยะ
อะไรกันนั้นเอง
ขยี้แล้วก็ซอยเฮ้ยพี่ซอยช้าจังวะ
ไม่นะ เดี๋ยว
เรียบร้อยจำไม่ได้
หมดไร
อีกสักไฟไอ้สามไอ้สามไอ้สามอีก
อีกสักไว้พี่อีกสักไว้
อืม
เดี๋ยว
อีกสักไฟสามสามอีก
เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมอันนี้ไม่ได้นะ
สักไฟ
เพราะว่าต้องปอกด้วย
น้ำไม่กินได้หรอ
เนี่ย อันเนี้ยสองอย่างเนี้ยเนี่ยต้องปอกด้วย แล้วก็ก่อนทำอาหารอ่ะ ต้องล้างมือให้ดี เพราะเราไม่ได้ล้าง อย่าทำตามพวกเราไม่ต้องผ่าไงวะ
อืมพาเอานะ
ใช่ไหมผ่ากลางก็ได้ใช่ไหมเออ
ใช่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 
แต่ปกติเขาทิ่มกันนะ
นี่เซียนเซียนซอยซอยหนาหนาๆพี่ซอยหนาหนาๆหน่อย
แต่ไม่
คลุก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 
Very good
คลุกเข้าให้เข้ากัน
ตะตูมปะเนี่ย
แล้วก็อันนี้ต้องเอาไปตำใช่ไหม ต้องตำใช่ไหม
ซอยก็ได้พี่
ได้เหรอ
ซอยแล้วค่อยผัดก็ได้
ถ้าตำมันอร่อยกว่าไหมตำให้เข้ากับอันนี้ไปเลย
จะเอาไหมมีโค
เออ เนี่ย
อ่าไปเดี๋ยวมัน
พริกไม่ต้องผ่านะครับพริกเอาไปตำให้เข้ากับกระเทียมไปเลยฟิวชั่นเฮ้ยหรือปอกใบกระเทียมด้วยกระเทียมดิใบกระเทียมเออ
เปลือก
เปลือกใบไหนวะ
ไปนั่น
ตัดไอ้ตรงนี้หนาๆมาพี่แล้วมันจะปอกง่าย เออ
อ่า
แล้วปอกดู
เอ้ยยากจังวะเฮ้ยคุณอยู่กลุ่มกูเลยใช่ไหมพอได้แล้ว พอได้แล้วนะ
ก็อะไรก็ได้ก็ได้กลุ่มใครเนี่ยเฮ้ยกลุ่มใครเนี่ยทำเนี่ยเฮ้ย
แค่ข้ามกลุ่มนี้ก็ผิดกฎแล้วเว้ยแล้วนี่ยังออกปีหนึ่งมาอีกเว้ย
กูบอกทำใหม่นะ
แล้วทำไมนี่จบเลยเนี่ยปอกกระเทียมอยู่ตั้งนาน มาดี
โอ้ยทำอะไร
รับรองกะเพรานี้มีหัวเราะกันทั้งวัน
ไอ้ยี่ออกนี้ไอ้โอยกูยังทำไมนี่อยู่ไม่รู้เหรอ
อ่าเดี๋ยวมันก็ค่อย
คิดมันเป็นกลุ่มของเรามันยกทำไมเนี่ย
หักคะแนนมาเลยกู
กูไหน
เอาเสร็จแล้วเหรอพี่ก็
กินเลยไหม
กินเลยก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไอ้พี่เดินตัดก็
เออ มึงเดินตัดกล้องกันเลยหลบไปดิก็ถ่ายงานอยู่กล้องชน
โอ้
สุโป
กัน
ยจำไม่ได้แล้วโอ้ยนะทำแบบนั้นเดี๋ยวเราทำคืนด้วย
ไลน์เชิญ เย็นเจน
เออ
ไม่ทำเกินไหนก็เหลือให้ตรง
มาวิธีการตำง่ายๆ
สุโปไลน์
โอ้ยรำคาญผมเลยนี่
ผม
เฮ้ย
ตัดไหมพี่ผมตัดให้
ก่อนจะต้องใส่กระเทียมไว้ก่อน มาก่อนอื่นก็ต้องเอากระเทียม ให้ดูใกล้ๆเลยอะนี่กระเทียมนะ เห็นไหมเออเนี่ยกระเทียม
ไม่โฟกัส
ช่างมาเถอะ
มันเถอะ
สุดท้ายก็ต้องมาตำจีไปใบกระเพรามาอยู่ที่นี่ได้ไง ต้องใส่กระเทียมก่อนนะ เพราะว่ากระเทียมมันลูกใหญ่ ใส่ไปนิดเดียวพอมันจะได้เกิดการสั่นกระเทือน
อย่างตังนวง
พี่พี่ก็ตั้งตรงมุมก็ตั้งตรงมุม
ผู้ช่วยไหมให้เป็นผู้ช่วยไหม
ไอแปดก็อาจจะร่วงก็ได้
เออ
ตั้งตรงมุมพี่เรา
ให้กูเป็นผู้ช่วยไหม
มาแป๊บหนึ่งขอคัด
จะไม่
กล้องตกยามากเลยมา
ไปเลย
โอเคสุดอุ้ยหนัก สุดท้ายคือต้องมาลงบนพื้น เพราะว่าพื้นจะแตกไหมอะ
เออเพิ่งจะแตกไหมเอา
แตก อาจจะร้าวนิดหน่อย
เป็นผัดกะเพราที่ลำบากมากๆเลย
ใช่ อ่า
เอ อ นี่แหละ มาเราเป็นตากล้องให้เดี๋ยว
พริกกระเด็นเข้าตาร้องมาหา หนีเลยเหรอ
อ่าเดี๋ยวตอนเสร็จก็มากินในก่อน
เดี๋ยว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  กระเทียมให้หมดก่อนดิฮะ ใส่กระเทียมให้หมดไปเลย
อ่าน
หืม
นี่
แล้วกูทำไมนั่งเซ็ตกล้องใหม่อีก
โอ้โหกำลังเซ็ตกล้องได้เลย
เออ อ่ะพื้นหลังเปลี่ยนสีได้ green screen อืมกระเด็นออกมาหน่อย
คนไหน
ทำไม่ละเอียด ถ้าที่จะละเอียดได้ก็พอได้แหละ ประมาณเนี้ยนี่นี่พริกไหนขอดูพริกก่อนดิวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นพริก มาดูนี่พริกเนี่ย
พริก
อ่ะพริกเห็นไหม
นี่ นี่พริกไม่เผ็ด อ่านี่พริกเผ็ด
โอ้ยมึง
โอ้โห แล้วแบบ
เขาทำอย่างนี้ใช่ไหมกะเพราเนี่ยเขาทำอย่างนี้เนี่ยเออ
พริกอะไรเนี่ย
ตามเพื่อมีความส่วนร่วมกันโอเค
เออเสียวว่ะ อ่าส่วนร่วมอ่ะเข้าตานี่จะหาเลย
ใจเย็น
ไม่เสียวเหรอ
เปาอยู่ไหนวะ เปาอยู่ในบ้าน
ไม่ใช่อยู่
ใช้มือบ่อยใช้ข้อมือบ่อย
เอามาใกล้
เฉียวตาสุดๆเลยอ่ะให้ดู
ต้องกดโฟกัสให้ไหม
อืม
โอ้ได้ละได้ละ
นี่นะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะหน้าตาของหน้าตาของกระเทียมกับพริกนั่นแหละ เพราะมันยังไม่เป็นผัดกะเพราเอาน้ำมันไปด้วยไหม
นัดมาเลย
นี่นี่
เออ
เออค่อยไปเป็นโปรอายใช่ไหม production ระดับร้อยล้านนี้
หน้าหน้าผีตอนนี้
ออกมาออกมา
feel feel อย่างกับหนังผีเว้ยก่อนอื่นเลยต้องมีน้ำมัน
หน้าตา
ใช่น้ำมัน ต้องมีน้ำมันใส่น้ำมันก่อนแล้วก็ใส่อันนี้ไปเจียวพอใส่อันนี้ไปเจียวเสร็จแล้วก็เอ้าแล้วหมูอ่ะ
ทำน้ำมันให้เรือก่อน ข้างนอก
เอ้าสุดยอด
ผัดกะเพราไม่ใส่หมูเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาหมูขึ้นกระทะเฮ้ยต้องใส่น้ำมันก่อนต้องใส่น้ำมัน
เปิดเตาแก๊สก่อน
ค่อยเปิดพริกให้มันเห็นง่ายๆไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยวหมูก็เอาน้ำมันออกมาเพราะในหมูก็มีน้ำมัน แต่ของไม่มีเรา
มุกอะไรมุกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ขยายมาข้างนอกก็ได้เอออย่าไปทำแล้วไฟแช็กอ่ะ
ต้องใช้ด้วยเหรอ
มึงมึงต้องแชร์เลย
อ๋อเหรอไม่ต้องใช้เหรอเออไม่เคยใช้อ่ะ
เอาอย่าบ้านพี่ต้องใช้ใช่ไหม
ใช่มันมีคลาสสิก
เออ
เออ
มาเอาเอาไฟแรงหรือว่าไฟกลาง
แล้วก็ โอ้ยเย็นเล่นดิ
เดี๋ยว เริ่มแล้ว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 
เราต้องผัดอันนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
หรือว่าเราผัดหมูก่อนไหมอ่ะ
ผัดไอ้นี่ก่อนดิไม่งั้นหมูจืดดิพี่
เออเหรอ เอาไปอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวกล้องโดนน้ำมัน เดี๋ยวฟัง
ไม่เลนอะเลนจะโดนอะ
เขาใช้นี่เหรอ
มันขูด
คนเลยเจ้ากูโฟกัสคนมันจะหาเลย
แล้วเด็กมันมันขูดเลย
นะเอา
นี่เราต้องอุ้ยก่อน
นี่ไงโฟกัสคนแล้วมันมันกว่าจริงด้วย
ใช่
มันไม่ไหวจริง
แล้วหมู
ไม่ล้างหน่อยเหรอพี่เอ้ยมันล้างไม่ได้นี่หว่าหมูสับ
มันล้างอยู่แล้วไหมอ่ะ
ล้างมันก็ไปกับน้ำหมดเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วนี่คือใส่หมดเลยเหรอลืม
เออ
ประมาณน้อย
ไม่พี่ทำแล้วพี่กินกันกี่คน
ก็แค่บอก อ่า
เดี๋ยวไปไฟแรงเกิน
เจียวไลท์สุดๆเจียวเลยเจียวเลย
ไฟแรงเกิน
ท้องร้อง ท้องร้องกล้องได้ยินว่าดู
ไฟแรงมาก
มาถือมาถือแทนสิถ้าว่างมาก
ว่าเราใส่น้ำมันน้อยจริงว่ะ
เออผมบอกแล้วดิ
เออเดี๋ยวก็ปิดไป
หรือว่าต้องใส่น้ำวะ
ไม่ต้องใส่ใส่ทำไมอ่ะ
เออหมูแล้ว ครับ
หอม
โอ้อยู่แล้วผมทำ
แหม
พี่อ๊อฟ
ทำไมผัดกะเพรามันเหี่ยวอย่างวะ
เร็ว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 รีบใส่ก่อนเร็ว
ใส่เลยใส่เลย
ก่อนจะหมักกันหมด
โอเค ใส่เอ้ย
สถานการณ์ไฟไหม้เลยอะทุกคนแบบไม่ไหวแล้ว
อืมใบกะเพรามันจะเยอะไปนิดนึง ไอ้เหี้ย
กลิ่นเริ่มออกแล้วจะเริ่มหัวเราะไง
เร็วเลยเร็วเลยเฮ้ยกระทะไม่ติดเลยนะ ดีมากเลย
ต้นโฆษณาเท่าไหร่แล้ว
โคลิงคิง
โคเรียวคิงเนี่ยเดี๋ยวเป่าดูอ่าใส่นิดนึงก็ได้อะ
ใช้ช้อนอ่ะ โอ้ย
คำเดียวนี่มันคืออะไร
ผัดสดๆให้ดูอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 
อะไรอะ
เยอะไปพี่เยอะไป
พอพอแล้วประสาน
ฮะเฮ้ย ลืมใส่นี่ นี่นี่นี่
โอ้โห
เดี๋ยวรอ
ใส่เลยพี่ใส่เลย
พอแล้วไม่ใส่น้ำมันก็ไปตาม
อย่างนี้เหรอ
ต้องโทรด้วยเหรอ
นี่ก็ได้เออ
น่าของจริง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
น้ำข้นซะเหลือเกินเอามึงจะผัดเหรอเกลือ
คนคนคน
เอ้ยน้ำน้ำตาลนี่ไม่ใช่เกลือ
เอามายัง
อ๋อนี่นี่ตกใจเอาไม่เอามาตี
ไปเลยก็ได้
ใส่เยอะไหมอ่ะ
ความมือพี่เอาชอบเค็ม
โอ๊ย
โคตรโคตรเลยตาม
อะไรวะ
ไม่นะบ้านเราจะกลายเป็นบ้านที่มีน้ำปลาเต็มหมดแล้วเลย
ใส่น้ำตาล
น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊ก
สารพัดกุ๊กกิ๊ก ใส่เยอะไหมวะ
มันเยอะหรอก
วัตถุดิบทั้งหมดนี้เพื่อสร้างสรรค์สาวน้อยสมบูรณ์แบบ
เดี๋ยว กูไม่ค่อยกินหวานไง
ไปไป
ส่วนไหนทุกคนนี่จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่ความชอบ
มันคือพริกไทยดำพริกไทยสีขาว
ใช่ ไม่หานะหอมไหมครับ
เอามาเต็มข้อไข่เลยกัน
หอมไหมดมดูเดี๋ยว
ใครอาสาตายคนแรก
กินนี้ก็ได้วะ
ไม่สักคนดิ
น้ำปลาขาดน้ำปลา
โอ้ไข่ดาวด้วยครับ
อืม
ขี้แตก
โอเค
ใส่จาน
อร่อยแล้ว
ก็คือจะเอาหมดเลยใช่ไหม
ก็แล้วแต่ถ้าเกิดออยกินเยอะก็เอาไปเลย
กูกินน้อย
แล้วก็จัดนิดนึง ให้มันดูน่ากินนะแล้วก็ราดไปเลย กระทะมันดีจัดเลยวะซูมเลยไหมซูมเลยไหม
มาโคเลยไหมมาโคเลยไหม
อ่าปาดไปอย่างนี้เนี่ย
อืมนี่มัน
ดูดูดิดู
นี่มันเขาเรียกว่ากะเพราราดข้าวดีกว่า
โอ้ ไข่กดกล้องลงมาหน่อยก็ได้
นี่ครับจะทำ
เออ เนี่ยให้มันเห็นไข่เห็นไหมมันจะเป็นไข่
สามสามเลยสามแล้วไปหนึ่งถึงสามไปอยู่แล้วเว้ย
มีอะไรโอ้
ใครคน
เย่แล้ววะ
แล้วมาถาม
เย่
ทำไมไฟแรงที่บวกกับน้ำมัน
ไม่น่าบอกให้ใส่น้ำมันน้อยเลย
นั่นไง
เรียบร้อยให้กลายเป็นไข่คนไปแล้ว เว้นไว้ให้พี่ออยดิ
อะ มา จัดเนี่ยใช้สอยอยังประหยัด ไข่ที่เกือบจะเป็นไข่ดาวแต่ก็เป็นไข่คนไปซะก่อนโอ้ไข่ปิ้วด้วย
ใครติดบัก
ไก่ยังไม่ตาย
ใคร ใครติดบัก
ไก่กำลังจะเกิดเป็นลูกเจี๊ยบ
หน้าหน้าตาน่าอร่อยมากเลยนะ
คนเขาก็เหมือนใครดีนะ
หน้าตาน่าอร่อยมากเลยนะ
เขาก็เหมือนใครดีนะ
เรียบร้อยแล้วนะแล้วเราก็มากินเลดีกว่า
โอเค นี่คือสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอวันนี้นะ
ใช่ อร่อยกว่ากะเพราอีกอื้อหือตั้งชื่อตั้งชื่อเมนูไหมอ่า ผัดกะเพราใส่กัญชา
ไข่คน
แล้วก็มีไข่คน
ไม่เว้ยผัดกะเพราไข่ระยำเลย
มันผัดกะเพราไข่ระยำมาชิมกันดีกว่า
ผู้เสี่ยงชีวิต ไม่เป็นไรพี่วัดอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยอร่อยมันใกล้แม่มึงอืมอร่อยอร่อยจริงให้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 ครูดู กินไหมอะหอมไหมหอมไหมหอมไหม
อ้ามกินเอง
อืมอร่อยดูอืมอร่อยอืมไข่ด้วย
หน้าตากล้องเด็กด้วยไหม
อืมได้ครับก็
เอาตะกล้องกินก่อนไหมเราก็กินก่อนไหมเดี๋ยวโควิด
อืม
โคโรโนวิด
นั่งมันน่ะนะโอ้
จะเป็นเหรอ
มันติดกันตั้งแต่ตอนอยู่ใกล้เลย
ทำไม
อืมอร่อยพอดีเลย อร่อยเหมือนที่ร้านกว่าที่ร้านอีก
อ้ำ
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหมถ่ายหน้ามันดิอร่อยใช่ไหมเออไม่เป็นไรออฟทำงานอยู่หลังนี้
อืมอร่อย ให้ลูกกูกินดิให้ลูกกูกินมีมีมีคะแนนอยู่นี่
อะตากล้อง
ฮะ
คะแนนอยู่นี่คะแนนอยู่
ตากล้องอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมเลย
นี่จาน
มึงถอดแมสดิอะกินดิ
คะแนนไม่เกี่ยว
กินไหม
เฮ้ยเฮ้ยเขินวะ
กูไม่เคยกับมึงไงอะให้ลูกครูอะ
เอามา
ครูถ้าถ้าลูกถ้าถ้าครูให้คะแนนน้อยครูดูไว้เลยนะนี่ไอ้นี่จะเป็นลายต่อไป ที่จะมาเป็นผัดกะเพราให้ผมตากล้องอยากกินไหม
เฮ้ยอร่อยว่ะพี่
อร่อยใช่ไหมเอออย่าอร่อยเพราะมีอันนี่ก็ได้นะอ๋อตากล้องกินนะครับอะไรไหมตากล้อง นายกนิ้วด้วยอะตากล้องอร่อยนะลูกครูอร่อยไหมลูกครูตอบอร่อย
ตอบอะไรได้ไหมเราจะเลือกอะไรได้ไหม
มาเรามากินกันดีกว่า
ผมว่ามันเค็มไปนิดนะ
อร่อยแล้วพูดมากนะเดี๋ยวก็ จับ
เฮ้ยโดนหักอะไรกันหรอก
กูจับทำผัดกะเพราซะเลยไอ้เหี้ยนี่
นี่ดูคนที่บอกไว้เลย
มันไม่ใช่กลุ่มมึงนะออย มึงเป็นแค่คนถือกล้องเว้ย
เดี๋ยว
หกเยอะมาก
ก็หก
เออ เออไข่เอาไปดิไข่อะเอาไปดิ ไอ้นี่ก่อน รีวิวอาหารก่อนที่เราทำนั่งนั่งนั่งเป็นไงครับคุณอ๊อฟหลังจากที่กินมาอาหารเป็นยังไงบ้างครับ
มึงอย่าบอกว่าเค็มนะ
เฮ้ยมึงอยากกินน่ะ
สำหรับนะสำหรับนะไม่อวยนะ
อ่า อ่า
แล้วพอดี
พอดีใช่ไหม
เออ
เออผมก็อร่อยวันนี้ห้างเองอ่ะไม่มีใครตอบกูเลยเหี้ย
แล้วก็ปริมาณคุ้มค่าเพราะเราซื้อในห้างแล้วก็
ใช่
ถ้าเกิดไปซื้อแล้วก็มันจะแพงกว่านี้
ใช่
แต่ในห้างมันจะเร็วกว่านี้
เต็มสิบให้เท่าไหร่
เป็นสิบให้เก้า
ให้เก้าโอ้เก้าเลยเหรอ
ที่ให้เก้าเพราะว่าเดี๋ยวไข่อีก
โอ้ไข่โอเค
สมมติว่าถ้าเกิดทำจริงอ่ะ อ่าอย่างแรกคือไข่ตัดไปก่อนเลย มันดูไม่น่ากินดิ <laughs> อะไรก็เลยจริงเดี๋ยวเราไป
ไข่คนไงไข่คน
เอากลับไปอ่าคะแนนหน้าตาหน้าตา
อ่าหน้าตา ติดลบร้อยเลยหน้าตา
ติดลบร้อยเฮ้ยหักหักกับไอ้ความอร่อยไอ้
เออเอาความอะไรก็คุ้มใช่ไหม
ความอร่อย
อ่ะเรามาจะดูคนหลังกล้องนะครับว่าเขาจะรีวิวยังไงบ้าง
ก็คือแบบ เออ รสชาติแบบมันลึกล้ำมากเลยครับ แบบมีทั้ง
ไอ้นั่นมากะเพราไม่ได้ไหม
มีทั้งกะเพรากระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็นานาหลาย ๆ อย่างครับ ซึ่งรสชาติจะออกมันเป็นในร่างหลายอย่างครับ เพราะมันจะมีความเค็ม แล้วก็ความหวานอยู่ในตัวครับ แล้วก็มีความเผ็ดเล็กน้อยครับ ซึ่งเป็นรสชาติที่กำลังดีหรืออร่อยมากเลย
อืม อ๋อเต็มสิบไปเท่าไหร่เก้าเต็มสิบไปเอ้ยสิบเต็มสิบไปเท่าไหร่ครับ
10 เต็ม 10 ไม่ 1 ครับ
ฮะ
ให้ 9 ครับ
อ๋อให้เก้านะให้เก้าอ๋อ
อีก 1 คะแนนเนื่องจาก
ไข่คนเหรอ
ไม่ใช่กลุ่มเราเว้ย
นั่นเลย
ไข่คนอีกแล้วเหรอไอ้ไอ้เด็กลูกนี่ลูกครูครับ ลูกครูครูลูกครูให้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดินี่ดิ
โอ้โห
ลูกครูให้เท่าไหร่ครับ
ผมผมให้แปดครับ
ทำไมถึงให้แปดครับ
เค็มไปนิดนึงกับเอ่อไข่คน
เกมเหรอ เอาไข่คุณ
ไม่จบกับเรื่องไข่คน
โอเคแปดเด้ออันนี้เก้าอันนี้เก้าแล้วกูให้เท่าไหร่วะ
หนึ่ง
อ่ะมึงถ่ายกูดิก็ผมผมขอขวางลูกผมขอความลูกนะครับ ผมอยากให้สิบถึงผมให้
สิบเต็มร้อยใช่ไหม
ผมเฮ้ยยืนรู้ได้ไงวะ
สิบเต็มพัน
ผมให้สิบกับสิบเต็มสิบเลยเพราะอะไรนะครับ
อ๋อไม่ใช่เจน
เพราะผมทำครับ ใช่ครับเพราะผมทำครับ
นั่นแหละอีกประเด็น
ไปพอจบ ก็ให้คะแนนเยอะๆนะครับ ผมครับ
ก็น่าจะแค่นี้แหละ.